안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ สอง น้องใหม่เกิร์ลกรุ๊ปนะครับ นั่นก็คือ KiiiKiii แล้วก็ Heart to Heart นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าชาร์ต Daily Chart นั้นทางฝั่งเกาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันว่า สอง วงนี้แหละ แม่เกาเนี่ยกำลังจับตามองเป็นพิเศษเลย เริ่มที่วงแรกคือวง KiiiKiii นั่นเองนะครับ ที่ในตอนนี้ชาร์ตเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเลย I Do Me Daily Chart นะครับ ตอนนี้อันดับ หนึ่งร้อยแปด ของ Melon แล้วก็อันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ของชาร์ต Genie อันดับที่ สองร้อยสาม ของ Vibe นะครับ แล้วก็อันดับที่ สิบเจ็ด ของชาร์ต Bugs Bugs เนี่ยมาแรงมากๆเลย เจาะเข้าสู่ Top ยี่สิบ ได้ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ตอนนี้แฟนๆบอกว่า KiiiKiii เนี่ยสบประมาทไม่ได้เลยนะ แม่เกาเนี่ยเขาชอบ I Do Me กันมากๆ ในส่วนของ The Chase นะครับจาก Heart to Heart ถือได้ว่าทำได้ดีมากๆเลยกับการเปิดตัวรอบนี้ที่อุปสรรคเนี่ยแฟนๆบอกว่าเยอะเหมือนกันนะทั้งคนโจมตีต่างๆมากมาย แต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็เลิศมากๆ และเพลงนี้เนี่ยก็เลิศไม่แพ้กันกับการทำชาร์ตที่ Daily Chart สำหรับ The Chase นะครับ อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บน Melon อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บนชาร์ต Genie อันดับที่ สองร้อยเก้าสิบแปด บนชาร์ต Vibe และก็อันดับที่ สามสิบหก ระดับของชาร์ต Bugs อันดับเนี่ยก็มาดีมากๆเลย โดยเฉพาะชาร์ต Bugs ที่สูงที่สุด และก็กำลังจะเจาะเข้าสู่ สามสิบ อันดับแรกแล้วด้วยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Heart to Heart กัน ซึ่งในตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการโปรโมทแบบสไตล์ของ เอส เอ็ม นะครับ ใครที่ได้ฟังเพลงของทั้งสองวงแล้ว ไม่ว่าจะเป็น The Chase หรือว่า I Do Me ของ Heart to Heart แล้วก็ KiiiKiii นะครับ ชอบเพลงไหนมากกว่ากัน และเพลงไหนถูกจริตคุณแค่ไหนลองให้คะแนนกันมานะครับสำหรับว่าสองเพลงนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆเลย ดังนั้นฟังซ้ำๆวนๆกันได้สองเพลงไม่มีเบื่อแน่นอน คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันยอง